แล้วแม่ไปทำอะไรให้ปั๊บ แล้วทำไมก็นั่งสิ แล้วแม่ไปทำอะไรให้ ฮะแม่ทำอะไรให้ปั๊บ อันผู้ขี้ให้แล้วให้ขี้ให้ตื้มละเงียน ปากน่ะเบ้ลงไป ฮะ แนวทางแม่ไม่มีนะที่จะต้องมางอนและเบะปากอย่างนั้นน่ะ เสี่ยวยังค้ำเสี่ยวยัง ฮะ ปั๊บเสี่ยวยัง ตอบแม่ บ่ตอบบ่ได้เด้ เครียดก็ คัดลงไปเครียดลงไปก็นั่งอยู่หั่นล่ะ แม่มีงานเฮ็ดอยู่ อีกแล้วนะ ล่ากระทิงดง แม่ก็ปวดหลังเลยล่ะลูก วันที่27เช้ามีประชุมปุ๊บปั๊บ 8:30 28อ่ะแม่นหยังล่ะครับครับ อะไรแม่นหยังล่ะลูก นานำว่าปันจะวักอโลด ฮะ ปันก้านมะพร้าวปันกาบมะพร้าวอโลด กาบก้านมะพร้าวโลดหืม นางงอนแม่อยู่ดีๆนางง่ำนางง้ออยู่ดีๆ ข้อพับข้ออ่อนละบัดที่นี่นะผู้ลำค้นค่ะ รับค่าเก้าอี้อย่างดีเพิ่นเมื่อยแห้งหลาย คักขนาดนะ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปั๊บจะมานอนอะไรเวลานี้ล่ะลูก เดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวก็ได้กินข้าวแล้ว ปั๊บ ปั๊บเอ้ย ปุ๊บปั๊บ เฮ้ดู บายบาย เอ้าคำใดก็ว่าติงว่าที่นี่นะ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ตื่นได้แล้วใครมานอนตอนนี้ เอานมหน่อยไหม ปั๊บเอานมหน่อยไหม เขียดงอนๆนั่นกอดเอิกอันนางอใส่แม่อยู่ปับปับผันมา หลับละค่ะ ปั๊บ มาเที่ยวคำนับอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะปั๊บ ฮะใครให้นอนเวลานี้ลูก ไม่นอนเดี๋ยวพี่ภูมิพี่เพชรก็มาแล้ว เพิ่งห้ามกลับมาจากโรงเรียนค่ะกลับมาจากโรงเรียนเพิ่นเมื่อยหลายแม่แบกมา ครู่พาเล่นข้างนอกมืดมือมือนี่เพิ่นมานั่งอันสับนกสับปะงกอยู่ปกปกปกอยู่ งอนแม่อยู่แผบแผบเพิ่นมันมานั่ง งวักซ้ายงวักขวาอยู่นั่นเอาลงไปเอาบริหารคอ แม่ปูบ่ได้อั่นทรมานทรกรรมลูกเด้ค่ะ บ่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องสนุกเด่น เห็นเป็นแบบนี้แต่ให้แม่ปูอยากให้ถ่ายทอดให้เห็นว่าเวลาที่ดื้อเวลาที่มึนยามหมดสภาพกับเด็กน้อยดื้อเด็กน้อยที่ดื้อเด็กน้อยที่ซนแสบขนาดในเวลาที่หมดสภาพเป็นเกือบทุกคือกันหมดทุกคนค่ะเนี่ยหมดสภาพอย่างคักเลยนี่ บ่สู้บ่หยังแล้วนี่ คือเฝ้าแม่ค่ะแม่บ่ให้ไปนอนแม่บ่พาไปนอน โซฟาเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสินอนยาว เพิ่นก็เลยมานั่งงอนนั่งเฝ้าแม่อยู่นี่แหละค่ะอยู่ห้องครัวนี่ ก็เลยเดี๋ยวมานั่งหลับเฝ้ากันอยู่นี่แหละค่ะ ปั๊บ พี่ภูมิมาแล้วลูกป่ะพี่ภูมิพี่เพชรมาแล้ว พี่ภูมิพี่เพชรมาแล้วเอาขนมหน่อยไหม เอาขนมหน่อยไหม ปั๊บเอ้ย ปั๊บเอาขนมหน่อยไหม อยู่ท่านะคะ เอ้ย หมดสภาพแล้วเท้าเหียน ความมึนหายไปไสไปแล้วความเมื่อยเพิ่นน่ะ <laughs> เอ้า หือ ตัวนี้ต่างหาก โขกลงไปหัวแตกซะเนาะ คนมึนเลยเจ๊จังใดนะ กรนเสียงกรน